เช้าวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ครับเป็นเช้าวันพฤหัสครับผม ก็ขณะนี้เวลา 7:00 น.ครับผมก็ตื่นมา 6 โมงนะครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ก็ตื่นมาก็ลุกขึ้นไม่ไหวก็เลยเลื่อนนาฬิกาปลุกไปอีก15นาทีนะครับพอนาฬิกาปลุกที่ 16:15 เนี่ยผมก็เลื่อนไปอีกเป็น 6:30 นะครับ ตอนนี้ก็ตื่นมาอาบน้ำเรียบร้อยนะครับก็คือปรากฏว่า เมื่อคืนยังไม่ได้ปริ้น งานนะครับ ก็ ลากปรินเตอร์ออกไปนะครับ ก็ ปริ้นงานใหม่ครับ ก็ ภรรยาก็ฝากปริ้นงานด้วยครับเพราะผมก็ ปริ้นงานแล้วก็วันนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผมต้องทำนะก็คือเร่งงานต่อที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์งานที่แผนกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือที่ด่วนๆอีกไหมนะครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน อีกทีหนึ่งก็คือ ช่วงเย็นกับช่วงค่ำวันนี้ครับว่าจะได้ทำงานต่อไหมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ก็ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็คือ ถ้าอย่างเมื่อคืนนะครับเมื่อคืน กว่าผมจะได้นอนเนี่ยตี 4กว่าเนี่ย ก็คืนนี้ผมคิดว่าผมไม่น่า จะลากต่อได้นะครับเพราะว่าร่างกายก็ต้องการพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคาดการณ์สถานการณ์ไว้เลยว่าค่ำคืนนี้ ผมไม่สามารถอดนอนได้ อาจจะต้องนอนคืนนี้แหละครับแต่ทีนี้ผมคาดหวังว่าวันนี้ตอนกลางวันน่ะก็คือขอด้วยความหวังว่าก็คืออย่าได้มีงานด่วนเพิ่มเติมขึ้นมาหรืออย่าได้มีใคร เดินมาขอคำปรึกษาหรือว่าเรียกประชุมฉุกเฉินหรือว่า มีเหตุการณ์เข้ามาขัดจังหวะทำให้ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะวันนี้เดี๋ยวผมก็จะใช้สเต็ปเหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวลากตัวเองเข้าไปนั่งในห้องประชุมห้องประชุมว่างครับแล้วก็ไปนั่งทำงานหาที่ที่มีสมาธิที่สุดนะครับ ก็งานก็มีค้างอีกเยอะเลยครับถ้าเราเช็คดูเนี่ยเมื่อคืนยังมีงานประเภทที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานอีกเพียบเลยครับและก็ไม่ด่วนครับไม่ด่วนนี้ก็จริงมันไม่ด่วนก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเอาหรือนายจะเอาขึ้นมาตอนไหนเนี่ยก็คือผมก็ต้องมันก็ต้องเปลี่ยนสถานะกลายเป็นด่วนทันทีครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม ปี 2568 ครับผม ก็ขณะนี้เวลา 19:33 น.นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ พาลูกมาเล่นนอกบ้านนะครับก็เพิ่งจะเก็บ ของแล้วก็เพิ่งจะพาลูกไปอาบน้ำนะครับแม่เขาพาไปอาบน้ำนะครับ ก็หลังจากที่เก็บลูกเร็วก็คือหลังจากที่ พาลูกเข้านอนเร็วหรือว่าเข้าบ้านเร็วเนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็คือคืนความสุขให้เขาครับเพราะว่าไหนๆผมก็งานด่วนก็พร่องตอนนี้เหลืองานเดียวนะครับ แต่สิ่งที่แทรกซ้อนเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ก็คือจะมีกิจกรรม ขอความร่วมมือให้เข้าร่วมกิจกรรม ในช่วงเช้าครับน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวัน มันก็จะทำให้วันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็เทียบงานก็จะไม่ได้ทำงานอีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ งานที่ไม่ด่วนนะครับเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็จะเร่งด่วนขึ้นมาอีกนะครับผมเนี่ยก็ วันนี้ก็ชั่งใจจริงๆก็คือถ้าจากการประเมินเนี่ยก็คือผมก็อยากจะนอนนะครับก็คือว่าแล้วก็เก็บพลังไว้พรุ่งนี้แต่พอรู้ว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมเนี่ย มันก็เลยทำให้ คิดว่าถ้าเราไม่ทำงานคืนนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเสียไปครึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประเมินดูอีกทีนึงว่าจะเอายังไงเพราะว่า สภาพร่างกายผมเองก็คือก็ง่วงครับอยากนอนนะครับคืนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้ามันง่วงมากนะครับ ง่วงมากแล้วก็เบลอมากเนี่ยเราก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีเราก็ต้องนอนครับ ก็ผมครับผมก็พยายามเปลี่ยนชานะครับก็คือน้องที่ทำงานก็แนะนำชาตัวนี้มานะครับเป็นชาที่เซเว่น ครับก็ผมก็พยายามเปลี่ยนชา มากินชายี่ห้ออื่นบ้างนะครับ ซึ่งผมก็พบว่า ชาตัวนี้ครับ พอคาเคียวกุโระกรีนทีนนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นชาที่มีฉลากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยแล้วก็เขาก็เอา ฉลากขาวซึ่งเป็นฉลากไทยมาแปะนะครับ ก็เหมือนนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยก็ผมก็พบว่ามันมีความมันรสชาติจืดไม่คือจืดแบบอร่อยนะครับ มีขายที่เซเว่นนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองนะครับผม ผมชอบเลยนะครับชาตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้ชอบลองจากชาอูหลงที่เซเว่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอารถเข้าบ้านก่อนครับผม ครับเดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ลานนะครับก็ตอนนี้เคลียร์ลานเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอารถถอยรถเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะประเมินอีกทีเรื่องการทำสงครามงานนะครับ ก็ตอนนี้สงครามงานของผมยังไม่ได้สิ้นสุดนะครับก็คือ ยังคง หนักหน่วงอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าผมยังมีอีกหลายงานมากนะครับ ซึ่งก็ต้อง สู้กันต่อไปครับผม เดี๋ยวคืนนี้ผมประเมินอีกทีครับก็ จริงๆผมอยากทำงานต่อนะครับก็คืออยากทำงานต่ออีกสักคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ค่อยไปพักผ่อนนะครับก็มาลุ้นกันเดี๋ยวผมจะลองเลือกกาแฟกระป๋องสักกระป๋องหนึ่ง มากินครับก็คือสักรสชาติหนึ่งมากินนะครับแล้วลุยกันนะครับ ครับวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม 2568 ครับ ขณะนี้เวลาประเทศไทยอยู่ที่ 2 ทุ่ม 7 นาที 49 วินาทีนะครับผม ตอนนี้ ผมก็ เลือกกาแฟกระป๋องนะครับเป็น เบอร์ดี้แบล็ก นะครับ ก็หวังว่าจะ ทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะที่กินมาก็คือเขาจะประสิทธิภาพดีนะครับ ก็ผมก็หวังว่าวันนี้ เขาก็จะดีให้ผมสักหน่อยนะครับ ก็ผมก็ลังเลครับก็คือจะเห็นได้ว่ามีหลายจริงๆมากนะครับก็คือเมื่อกี้บอกว่าจริงๆผมก็ยังอยากนอนแล้วก็ พอมาจริงๆผมก็อยากจะทำงานต่อเพราะพรุ่งนี้มีกิจกรรมแล้วเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ทำงานอีกนะครับ ก็สรุปได้ว่าผมก็ประเมินนะครับก็คือตอนนี้ก็จากการที่นั่งคิดอยู่10 นาทีก็ ประเมินว่า ลุยต่อครับผมเดี๋ยวจะลองลุยต่อนะครับ ทีนี้ลุยต่อวันนี้ก็ต้องมีกลยุทธ์มีการวางแผนพอสมควรเพราะว่ากำลังเราไม่พร้อมนะครับก็คือ3ตัวก็คือสภาพร่างกายผมก็คือ ไม่พร้อมแล้วก็สภาพสมองครับสภาพสมองวันนี้ทรงไม่มีก็คือ ไม่ทรงประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็แต่ภาวะอารมณ์นี่ฮึดครับก็คืออารมณ์นี่ฮึดมากเพราะว่าจะเห็นได้ว่า ใน7 วันมานี้ครับก็คือผมเพิ่งมีความรู้สึกว่าผมเพิ่งยึดพื้นที่ได้หรือว่าผมเพิ่งจะเข้าควบคุมงานได้ก็เมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าเดือนก่อนเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันถล่มผมนี่งงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับไอปริมาณงานพวกนี้ เนี่ยก็คือเพิ่งจะมีวันนี้แหละครับที่รู้สึกว่ากำลัง control ได้กำลังลุกเข้าไปแล้วก็ควบคุมเขาได้ ทีนี้ถ้าผมมันนอนนะครับก็คือเดี๋ยวกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันมีงานอื่นเข้างานด่วนเข้าซึ่งคาดการไม่ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเสียการควบคุมไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมจะกัดฟันนะครับวันนี้ผมจะลองกัดฟันดูนะครับ กัดฟันดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันก็คือถ้ากาแฟดีดเราก็จะได้ประสิทธิภาพทางสมองเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้ามันเบลอนะครับ ก็ต้องประเมินตามสภาพนะครับ ก็ผมคืนนี้ผมก็จะวางแผนจากเจ้าโปรแกรมตัวนี้ครับที่ผมทำขึ้นก็คือเป็นโปรแกรมช่วยเตือนงานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานผมเนี่ยจะแยกระดับความสำคัญก็คือ A B C นะครับ คือตอนนี้ถ้าสภาวะทางสมองที่เบลอๆแล้วก็ร่างกายที่อิดโรยแบบนี้เนี่ยผมไปยุ่งกับงาน A ไม่ได้นะครับก็คืองาน A ยิ่งงาน A ยาวนานนี่จบเลยนะครับผมสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็กำลังผมไม่พอนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผม รู้สึกเป็นกังวลก็คือผมมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำเรื่องซ้อมพยานในคดีที่ จะต้องทำคำเบิกความในคดีที่จะไปช่วยเขาที่สมุทรสาครเนี่ย มันก็ยังติดเร่งด่วนอยู่ แต่ว่ามันเป็นเร่งด่วนในชั้นศาลที่เป็นระดับ A แล้วต้องใช้ระยะเวลานานนะครับก็คือผมต้องอาศัยสมองและก็สมาธินะครับ ซึ่งวันคืนนี้ผมเข้าใจว่าผมไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเล็ม งานชุด B กับงาน C นะครับ เพื่อจะพล่องมันออกไปนะครับ แล้วผมก็จะมีงาน C ครับงาน C อยู่เนี่ยประมาณอย่างเนี้ยผมมี2งาน เจ้างาน C ตัวนี้ครับน่าสงสารมากก็คือผมประเมินว่างาน C เนี่ยก็คืองานที่ทำตอนต้องทำให้งานอื่นเสร็จก่อนเพราะว่าสำคัญน้อยสุดแต่เจ้า2ตัวเนี้ยครับมันคืองานเบิกค่าใช้จ่ายในคดีที่ผมไปทดลองจ่ายมานะครับ ก็คือเวลาที่ผมไปทำงานเนี่ยผมก็จะจริงๆมันสามารถที่จะยืมเงินจากหน่วยงานแล้วเราก็เอาเงินตัวนั้นไปใช้ที่ศาลไปใช้ที่บังคับคดีนะครับแล้วเราก็เอาใบเสร็จอะไรเนี่ยแล้วเรามาเคลียร์เงินยืมแต่ว่าผมจะต้องเสียเวลาทำ2ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ทำอย่างนั้นผมก็เลยใช้วิธีการเอาเงินส่วนตัวผมเนี่ยจ่ายออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเบิกกลับทีหลังนะครับซึ่งงานชุด C เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คว่าไอ้ชุด C ที่ค้างอยู่เนี่ยครับที่จะต้องเบิกเงินคืนเนี่ยมันคือคดีอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมไปทำงานมามีใบเสร็จเข้ามาเนี่ยผมก็จะใส่กระเป๋าใบเสร็จใส่กระเป๋าใส่กระเป๋านะครับ แล้วก็คือเรื่องเบิกเงินคืนหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ทำเลยเพราะว่าพอกลับเข้ามาถึงที่ตั้งที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยครับผมต้องทำงานด่วนต่อไปอีกงานสำคัญ A กับ B ต่อไปอีกเพราะฉะนั้นงาน C เนี่ยถูกละเลยมาก นะครับเดี๋ยวคืนนี้ครับเพราะว่าสมาธิเรามีจำกัดแล้วเราเข้าชนงานนี้ไม่ได้นะครับชนงานที่สาครเนี่ยไม่ได้แพ้อยู่แล้วครับก็คือไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูงาน C แล้วก็ อาจจะมีการเก็บงานในสารบัญนะครับคืนนี้นะครับก็ผมวางแผนอย่างนี้นะครับคืนนี้เพื่อให้คืนนี้เดินต่อไปได้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย ผมไม่ได้ทำงานแน่นอนครึ่งวันนะครับเผลอๆเราก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมเขาเนี่ย ครึ่งวันจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ครับถ้าวันนี้ผ่านไปได้นะครับพรุ่งนี้โอเคเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเอาร่างกายเอาอารมณ์เอาจิตใจไปพักผ่อนกันนะครับคืนวันศุกร์นะครับ ลุยเลยครับก็คือเป็นสงครามสั่งลุยครับคืนนี้ ครับผมก็เช็คงานชุด C ที่เป็นเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายหรือเบิกเงินคืนนะครับก็ ค้าง2คดีครับ เป็นเงินที่ผมยังไม่ได้เบิกเนี่ยก็คือ 5,000 กว่าบาทครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าก็คือเมื่อเดือนที่แล้วผมอยู่ได้ยังไงนะครับ ก็คือเงิน 5,000 กว่าบาทนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเพราะว่าผมเอาไป ทดลองเอาเงินส่วนตัวไปทดลองอยู่นะครับ ก็มิน่าครับก็คือบัตรเครดิตผมก็เลยพุ่งขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไหนๆผมก็ไม่สามารถทำงานชุด A ได้นะครับทำงาน A ได้เนี่ยก็เดี๋ยวผมก็มาเบิก2คดีนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไต่ไปเรื่อยๆครับก็คือไต่งานไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้มันพล่องไปครับ ผมก็ไม่คงไม่โฟกัสเฉพาะงานใหญ่หรือว่างานระดับ A ครับก็ งานระดับ C ระดับ B เนี่ยนะครับแต่ถ้ามันมีเยอะมันมีมากเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการทำงานของเราเหมือนกันก็มันใช้เวลาไปหมดครับ ครับ ครับ คืนวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคม 2568 นะครับขณะนี้เวลา 22:08 น.นะครับ ผมก็พยายามไล่เก็บงานเล็กงานน้อยนะครับก็คือทั้งในระบบสารบัญและก็ทั้ง งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกเงินนะครับ แล้วก็ งานไหนที่ตอบได้เล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็คือที่เป็นงานระดับ C ระดับ B ครับผมก็พยายามไล่เก็บนะครับ ครับก็ ผมเพิ่งเปิดสารบัญได้เมื่อกี้นะครับก็ประมาณวันนี้วันที่ 28 สิงหาคมนะครับ ประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเมื่อกี้ครับสารบัญเปิดไม่ได้ครับ ก็เพิ่งกลับเข้ามาเปิดได้นะครับ ก็ไม่รู้เป็นที่อินเทอร์เน็ตผมหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอัพเขาที่ เซิร์ฟเวอร์ที่ส่วนกลางนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะไหลต่อไปเรื่อยๆครับก็คือเดี๋ยว ก็เก็บงานเบ็ดเตล็ดไปเรื่อยๆครับก็คือตามสภาวะที่พอจะทำได้นะครับ ครับก็เดี๋ยวแนะนำฟังก์ชันของตัวบ้านแต่ตรงนี้เพิ่มเติมดีกว่าครับก็คือ ตรงนี้ออกแบบมานะครับเป็นห้องทำงานนะครับ ก็คือจะอยู่ติดกับโรงรถก็คือ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านนอกบ้านนะครับ ก็คือนอกจากนอกตัวบ้านมาเลยนะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อให้เป็นห้องทำงานนะครับ ที่ออกนอกตัวบ้านมาเพื่อจะได้ไม่ไปรบกวนเวลาเปิดไฟเวลาทำงานจะได้ไม่ไปรบกวนทางภรรยาแล้วก็แม่หรือลูกเวลานอนหลับนะครับ ผมก็จะไม่ เข้าไปเสียงดังภายในบ้านนะครับ ก็ นี่นะครับก็คือเดิมทีเนี่ยออกแบบมาแค่เป็นห้องทำงานนะครับ เวลาจะนอนนี่ก็ต้องเข้าไปนอนในตัวบ้านแต่ตอนหลังๆมาเนี่ย ก็คืองานมันเยอะจัดผมก็เลยนอนในห้องนี้เลยนะครับก็ถือโอกาสเป็นยามเฝ้า บ้านเป็นยามเฝ้าหมู่บ้านตอนกลางคืนไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรในหมู่บ้านเนี่ยผมก็จะรู้ก่อนเพราะผมจะได้ยินเสียงนะครับก็ถ้ามีวัยรุ่นหรืออะไรแปลกๆมาเนี่ยหมาก็จะเห่านะครับ ครับ ครับตอนนี้ผมก็ พยายามเก็บ งานนะครับแล้วก็ เคลียร์งานพวกที่เป็นงานเล็กๆครับ เพราะว่ายังไม่ กล้าทำงานชิ้นใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดทำงานชิ้นใหญ่แล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยก็คือหัวมันเสียอารมณ์มันเสียนะครับ ก็ทำงานชิ้นเล็กให้มันคล่องไปนะครับ ก็เป็นสภาพอารมณ์ที่ฮึดสู้นะครับวันนี้ก็คือผมฮึดสู้มาเพื่อจะแบบก็คือไหนๆก็เราก็ยึดพื้นที่คืนมาแล้วนะครับ เราก็ทำงาน จนกระทั่งเรางงหัวขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไม่อยากให้มันท่วมอีกนะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็เดินไปห้องน้ำมาครับเดี๋ยวผม ทำงานต่อครับ ครับวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2568 เวลา 23.38 นาฬิกานะครับผม ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ขณะนี้ผม ก็คือเกิดความคิด ประหลาดขึ้นมาก็คือว่าผมมองว่าก็คืออดหลับอดนอนถึงขนาดนี้มาทำงาน C เนี่ยมันไม่สมศักดิ์ศรีผมก็เลยขยับไปเป็นงานระดับ A งานสอบสวนที่มองก็คือว่างานสอบสวน ที่ ใช้ระยะเวลาปานกลางนะครับสองงานนี้ ก็ปรากฏว่า ก็มาติดลมอยู่ครับก็คือมันไม่กลางจริงครับก็คือ พอถึงเวลาปั๊บมันมีประเด็นที่จะต้องคิดจะต้องวิเคราะห์อีกนะครับ ก็เลยมาติดกึกอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องแกะงานนี้ครับก็คือจะต้องแกะงานนี้ว่าจะต้องแล้วก็ทำบันทึกไปส่วนกลางว่าจะเอายังไงนะครับ ครับขณะนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 1:27 น.นะครับข้ามมาเป็น วันศุกร์แล้วนะครับ ทีนี้ครับสถานการณ์ก็คือตอนนี้ผมคิดว่ามัน จะ ง่ายสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันจะง่ายสำหรับคืนนี้นะครับ และผมก็คือดันไปเลือก ทำ รายงานสอบสวนที่เกี่ยวกับเรื่องเดิมนะครับ ก็เลยไปแตะโดนเรื่องที่มีปัญหา แล้วก็ทำให้ผมเป็น เป็นยักษ์ตื้นติดกึกอีกครั้งนะครับ แต่ทีนี้อ่านมาแล้วเนี่ยก็คือก็อยากจะทำให้มันเสร็จออกไปนะครับ ก็คือตัวสำนวนเนี่ย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ ก็คือแต่มันต้องคิดครับว่าจะทำยังไงกับมันดีนะครับ ซึ่งผมก็คิด ว่างั้นก็จะตัดสินใจก็คือแจ้งทางส่วนกลางให้ส่วนกลางพิจารณานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสำนวนเราส่งส่วนกลางไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็จากการดูในเนื้อสำนวนเนี่ยก็คือ มันก็มี ทนายหรือว่านักกฎหมายอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้ต้อง โฟกัสสำนวนพอสมควรนะครับ ก็ กลายเป็นว่า สถานการณ์มันพลิกตลอดเวลาครับจากค่ำคืนที่คิดว่ามันก็คือค่ำคืนที่คิดว่าง่ายๆครับ แล้วก็จะทำงาน C นะครับ พอสวิตช์ไปทำงาน ระดับความสำคัญ A ซึ่งเราคิดว่าจะทำงานในระดับ เวลาปานกลางได้ สัก2งานเนี่ย ก็เลยมาติดอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคาดว่าจะก็งานนี้จะเสร็จนะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คือตอนนี้ 1:30ครับผมก็เข้าใจว่าน่าจะเสร็จสักตีสองนะครับ แล้วก็จะมีเวลาชั่วโมงหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะต่อยได้สักงานไหมครับ ก็สู้ต่อไปครับ เดี๋ยว ค่อยไปพักคืนพรุ่งนี้คืนวันศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์เนี่ยค่อยไปรีแลกซ์นะครับ ก็ผมก็พยายามสู้ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่19นะครับที่บันทึก เป็นคลิปวิดีโอด้วยคอนเทนต์ในลักษณะอย่างนี้ครับ คือเจตนาเนี่ยก็คือ ต้องการทำให้เห็นนะครับว่าก็คือว่าต้องทุ่มเทหนักขนาดไหนถึงจะทำให้สถานการณ์งาน เป็นปัจจุบันนะครับ ในขณะนี้เนี่ยก็คือผมมาอดหลับอดนอน <coughs> ตีสามตีสี่มาหลายคืนแล้วนะครับ แต่สถานการณ์งานมันก็ไม่ได้เป็นปัจจุบันนะครับ มันแค่พร่องลงนะครับ ก็ผมก็จะ บันทึกเป็นหลักฐานไว้เรื่อยๆครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คือมันก็อาจจะทำให้ คนที่มาดูเนี่ยเข้าใจมากขึ้น ว่าทำไมงานผมถึงติดขัด หรือว่าทำไมถึงไม่ทำงานเขาสักทีอะไรเงี้ยครับ ก็คือ เขาก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าไม่ได้อู้เลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยทำ ก็ยังไม่ไปถึงงานที่เขาถามมานะครับ ซึ่งบางทีงานที่เขาถามมาหรืองานที่เขาตามมาเนี่ย มันไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วน มันคืองานรูทีนเนี่ยก็คือ แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำก็ประมาณนี้ก่อนครับ มันจะทำให้เสียเวลาในการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมไปลุยงานต่อครับ ครับขณะนี้ เป็นวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม ปี 2568 นะครับ เวลาที่ 2:51 นาทีนะครับ ก็ ผมก็อยู่ที่ งาน ที่ 4ครับเป็นงานสุดท้ายที่กะว่าจะทำในวันนี้นะครับก็คือ ก็ผ่านงานแรกมาแล้ว ตอนนี้กำลังทำงานที่2นะครับ ก็ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงทาง พี่ชายผมข้างบ้านนะครับก็คือกำลังออกไปทำงานกะเช้านะครับ ก็แสดงว่าใกล้จะตี 3นะครับก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมมีเวลาประมาณ อีกนิดหน่อยก็จะใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วครับก็ สภาพก็ค่อนข้างงอมครับตอนนี้ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวเลิกแล้วก็เข้านอนครับผม ครับก็ เป็นวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม ปี 2568 ครับผม ก็ขณะนี้ก็ 3:11 น.นะครับ ก็วันนี้ผมก็สรุปก็คือ ก็จะได้ สรุปนะครับก็ งานก็เสร็จไป4งานนะครับ นะครับ ครับก็ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ <coughs> ง่วงนะครับ ครับถ้าสถานการณ์ก็คือ ก็เดี๋ยวผมคงต้องทิ้งความหวังไว้ที่ สำหรับงานด่วน อันนี้นะครับก็คือ ผมก็คงต้องทิ้งความหวังไว้ที่คืนวันอาทิตย์ หรือว่าคืนวันเสาร์นะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ต้องทำให้เสร็จนะครับ ในส่วนนี้ครับ ส่วนคืนวันศุกร์อ่ะก็คือคงไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็คงไปร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ทำได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะนอนเลยนะครับ ก็คือจะไม่ วันนี้ก็จะไม่เก็บ เราจะไม่เก็บปรินเตอร์ครับฝากไว้ข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ จะเข้านอนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ง่วงครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ